สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ กำลังสิออกไปงานแล้วนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
พ่อท็อป
ครับ
เอามาเล่นนำค่ะพี่น้อง เป็นคน
พ่อท็อป
ดูแลห้องพักให้นะคะ
บางปะกง
มื้อนี้แก้มก็ได้มีโอกาสมาพัก
ซอยคาที่พัก
นำลูกนะคะพี่น้อง นะคะ
ซื้อกับข้าวมาฝากหลายอย่างครับผมกับข้าว มาให้มาไล่หอดห้อง
<chuckles>
ห้อง
แองจี้มามีถ่ายรูปด้วยลูก
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอให้พ่อร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง เตรียมจองขึ้นรถนะครับ
ฤาษีไหมแก้ม
อะไรนะคะพ่อ
ฤาษีไหม
ค่ะ
ใช่
เป็นพืชที่เลี้ยงง่ายที่สุด
เอา
ว่าที่เลี้ยงปล่อยแล้วไว้
แม่น
ไปเกาะแบบนี้ก็ก็ขึ้นนั่นแหละสวย หนวดฤาษีใช่ไหม อืม
มื้อแลงตลาดคลองตันพิกุล
อ่านว่าจั่งใด
อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
จักอ่านบอก บอกบ่ถูก
หลังจาก
เป็นชื่อเฉพาะ
<chuckles>
มื้อแลงแล้วก็ออกเดินทาง
มีแต่บอกว่าบางปะกง <chuckles>
น้ำคงคือคือลงลง
เออ
จะไปหรือยังนี่พี่แก้มนี่
มื้อแลง มื้อแลงต้องเดินทางไกลแหน่จักหน่อย
รอช้างช้างกำลังมา จะแต่งหน้าไปเลย
พี่ช้างไป
ไปซื้อคริสตัล
ว้าว
ว้าว
สิได้ปักสุดแล้ว
จะเสร็จแล้ว ให้นางได้ใส่
มันเนาะ
เอ้ย
มันเฮ็ดเนาะ
อ๋อ บ่มันบ่ได้เดะหนู
มันจะบ่สวยแม่นบ่
เออ แนวอยู่ หาอยู่หากินเดะ
เออ
เราต้องอันนี้ตั่ว
เอาแล่นแล่น
เออ
จ้ำจ้ำจ้ำ
ล้มอย่าลุก
ล้มอย่าลุก
มีลืมของเลยไหมล่ะ เหมือนลิงมีลืมของเลยไหมลูก
<chuckles>
ไม่ลืมนะในห้อง
พี่ลืม
<chuckles>
ไม่เป็นไรมีพี่แองจี้ แองจี้เก็บให้ตลอด เฝ้าคือคือเด้ เก็บของบ่เคยครบ เฝ้านี่เฝ้าความเฝ้านี่โอ้ยเล็ง
อืม
ถือของมาเรื่องพึ่งผืดขึ้นรถนั่งพี่จีมาเธอลืมหยังบ่
เออ
บ่มี เธอลืมหยังบ่
เออ
บ่มีกระเป๋าอาบน้ำเธอนี่เธอลืมบ่
<chuckles> เออ ๆ เออ เลิศ <chuckles> มาแล้วพจมาน
คุณครูคุณครูมาแล้ว
คุณครู คุณครูศูนย์เด็ก <laughs>
คุณครูศูนย์เด็กใส่แต่ชุดพละได้เดี๋ยวนี้
คุณครู
เออ
เพราะว่าจังสิแล่นนำก้นทัน
อีหลี
ใส่กระโปรงอยู่ศูนย์เด็กบ่ได้เด้
โอ้ คุณครูสอนภาษาไทย
หัวพร้อม
ชอบเสียงหัวเราะ
หัวเจ้าของเว้าเองแล้วก็หัวเอง อิหยังของเลาวะ
ชอบเสียงหัวเราะลูกสาว
<chuckles> เออ ๆ
จากเกาหลีญี่ปุ่น บ่ทันเห็นใส่
สวย ๆ ๆ นั่นล่ะมันจั่งแล่นหัน
ถ้าสิเล่นสวยใส อู้บ่ได้ถ่ายกังนำเลยอะ
สิเล่นสวยใส่
ถ่ายติล่ะ กังนำ
จะมาสว่างคาตา
เอ้า บ่สว่างวงบ่
บอ
มันสิไปซ้ำกับนามสกุลเพิ่นเนาะ เราก็ต้องตั้งใหม่
โอ้
มันจะไปสำน้ำสกุลเขาเนาะ
ติ
เออหมากหยังนี่
เออ
หมากพีช
หมักพีช
ลูกท้อ ดอกซากุระ มันคือหมากหยัง
มัน
พีช เออ ๆ ๆว่ะที่แรกว่ามันบักส้ม
ใช่เหรอ
พีชอีหลี
ใช่ลูกท้อไหมล่ะ เหมือนลูกท้อนะ
ใช่ค่ะ ท้อสวรรค์
ข้าวสว่าง
แล้วไปเอาอันนั้นกันกูตาม ที่อั่นไซอิ๋วอั่นไปลักมากิน
แม่
โอ๊ย ลูกลิงเนาะ คิดพ้อเลยว่ะ
ลูกลิงเนาะเอา
โอ๊ย คุณครู
ตื่นกันเอง
เออ
หยอกกันเอง
เอ้า อันนั้นก็คุณครู อันนี้ก็เด็กน้อยแหม เพราะมันเป็นเด็กน้อยนะ เออ ฮะ คนเหี้ยน
หัวก็เคยเห็นนี่ล่ะ
หา หาเซเว่นหนูก่อนเด้อ
หัวก็เคยเห็นว่าน้อยขนาดนี้ น้อยขนาด หมู่ หมู่เจ้าของก็มีผู้น้อยอยู่เดะ แต่ว่าเป็นบ่ บ่ บ่ได้
ค่ะ
บ่ได้เป็นแบบนี้น่ะ
สวัสดีจ้า
เป็นน้อยแบบแขน แขนขาคือ คือคนเป็นเด็กน้อยนี่แหม
ปักเพียงจ้าไม่ค่ะรีสอร์ทจ้า
ปูนค่ะ แค่มันเป็นปูนเดะ
หนาหนึ่งร้อยมิลนะ
ว่า
แต่อันนี้เป็นไม้
ให้กูตาปั๊บ
อยู่นะ
มาถ่ายรูปคู่ไม่หน่อยหน่อย
อ้าว
กำลังขาย
กล้องบอมหมดแล้ว จะกล้องไม่หน่อยไหม
กูตา
ถ่ายให้หน่อย ถ่ายให้แม่หน่อยหน่อยหน่อย
ถ่ายให้เนี่ย
เออ ถ่ายให้แม่หน่อยหน่อย
ต้องเอากล้องหน้าบ่หรือจั่งใด เฮ้ยแต่ว่าป้ายน่ะบ่ดี
อุ้ยใหญ่เขาบ่ฮู้คืออันฝ่ายบอก
อุ้งอุ้งอิงมาถ่ายให้แม่หน่อยหน่อยหน่อย
ไม่หน่อยหน่อยหน่อย
ถ่ายรูปให้แม่หน่อยหน่อย
เดี๋ยว
เออถ่ายรูปให้แม่หน่อย
หน่อยหน่อย
เดี๋ยว
หน่อย
เดี๋ยว
ชุดใหม่ไปบ่เอาออก
ไปบ่เอาเอา
เอ้าบ่ต้องเอาออกดอกเขาสิบ่รู้ว่ามันใหม่
ต้องเอาออกบ่ต้องเอาออกเอาไว้จั่งซั้นล่ะ เอาไว้ทางใน
เออให้มันไม่
อื้อ
เอาไอ้ก่อน
<chuckles>
สวยบ่เนาะมือกล่องนี่เบิ่งก่อน
<chuckles>
เดี๋ยวไอ้กี้กับหมอนอิงมา
งาม
มาไอ้กี้หมอนอิงไม่แก้ม
พี่น้องคะ ถ่ายไปถ่ายเร็วๆเดี๋ยวจะถ่ายให้
เออ
เดี๋ยวจะส่งให้
เอ้ยเหมือนเห็นว่าแบบ
เซเว่นหนูมากหรอปะ
ว่าว่า
<chuckles> แบบแบบ
มันใจแล้วว่าเจ้าของงามก็เลยใส่สุดนี้
เออ <laughs> โอ๊ย
พอแล้วก็หัวให้เจ้าของ
เออ โอ้ แล้วก็หัวแหม
หญิงประวันเร็วๆไปถ่ายกับพ่อ
ไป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 
กล้องซัดสัด
กล้องสั่นสั่น
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ
เอามาถ่ายคู่
กล้องซัดมาก
พ่อเอกไปฉันจะให้
อ๋อในแตงเรายังไม่ทันได้กินเลยซื้อเมื่อคืน
เออ
เอาหมอน
โอ้ย เดี๋ยวจำให้พะนะ เอาหมอน
เหงื่อแตก
บอกไปหน่อยมันเป็นซักภาพแบบกิตติมศักดิ์เนี่ยมันจะใช่เอง
โอ้ กิตติมศักดิ์เออเอาๆ
ประวันลบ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 อ่ะ
จะได้ชัดบ่
หลบ
หนึ่งสองสาม
โอ๊ย หลบเบิ่งเบิ่งผู้หลบ
หล่อไหม ไปยังยังยืนงามๆเนี่ย
เดี๋ยวมันติดกล้อง
เออยืนตรงๆเอออันนี้
โอ๊ย กล้องนี้มันกลับกล้องบ่ได้
แน่ เอาเวลาเราเฮ็ดจั่งซี้มันกลับบ่
เยี่ยม ถ่ายครู
เอ้า
ไอฟู
พอทอบ
ถ่ายแล้วอะ
ถ่ายขู่แล้วยัง
มันถ่ายหมู่กับคู่ไม่เหมือนกัน
สิไหม
ขู่ด้วยนะตามแม่โพด
อันใช่ไหมมาฝากน้อย
ลมมันลมร้อน
ไอ้ลูก
ใจละสั่ง
น้อยๆมันเรียกไขวานนะ
มาหอดใจละสั่ง
กำลังฮอด
เช็คเบอร์ของในห้อง
ลูกมันแดง
สุวรรณภูมิแล้ว
แล้วบ่มีหยังหลง
ๆกินอร่อย อะไรนี่แหละ
ไม่รู้
พ่อชอบไปเลือกเอาเด้อ
เพลงอะไร
อ๋อ ลินจี้ลินจี้น่ะ
ถ่าย
อือฮึ
เอาใหญ่มาสิบกิโล
อ๋อเพลงจินตลาน่ะ
ให้หน่อยอีกภาพหนึ่ง
เพลงอย่างไม่แก้ว
แล้วลูกสาวมา
หือ
เพลงอย่าง
นานๆสิได้
หนู
ลินจีไอ้สิบกิโลน่ะ
จาก
หนู
ซื้อมาฝากอ่ะ
นั่งลงกันเลยลูกอ่า
ถ้าพี่กลับมาซื้อลิ้นจี
อันนี้
อุ้ยนี่ก็สวย
อีหยัง อันตัวน้อย
นะ
บอ
ลูกน้อยๆแดงๆอ่ะนะ
อ้าว
โอ้ยแต่ว่าติดคนข้างหลังบ่สวย
โอ้ย
เออเอา
ฉันสิบ่ยอมเป็นคนบ่สวย
เอาไปไกล
เออ จั่งสิไปยอมเป็นคนบ่สวย
สวย
<laughs> ประมาณ
เอายังเห็นอีกอยู่เอาไหมเอาไหมจ้ะ
<laughs>
กระซางฉันสิบ่ยอมเป็นคนบ่สวยต้องบ่ใช่
เออ
ต้นไม้น้ำจะงามนะ
ฉันแหละ
อีหลี
ต้นไม้ที่
สวย
วิวมันอย่าง
สิยอมเป็นคนบ่สวย
สวยสวย
<chuckles> โอ๊ย เตรียมตัวออกไปแล้วนะคะพี่น้อง เพราะเลาก็สิกลับบ้านแล้วนะคะ
ลงมาข้างล่างคือเหนียว
เฮ้ย ก็ยังว่าร้อน ก็ยังว่า
แน่ว่าหันเมื่อเลย
<chuckles>
ลงก็ทอบบอก ก็ทอบได้รูปเต็มเลยนะมารอบเนี้ย
<chuckles>
คุ้มเลย ไม่ลืมนะไม่หน่อย
รอบนี้ไม่ลืมถ่ายรูปแล้วนะคะพ่อท็อป
ขอโทษอย่าลืมไปบ้านเด้อ
ไปแน่ครับไปแน่
ได้ประมาณสามสิบรูปก็ท็อป
จำไว้แหน่ เอาละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันอยู่บางปะกงค่ะ
พระเอก